สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ นอนนากินข้าวปลาครับ อันนี้ได้ปลานิลมาตัวหนึ่งครับ ตัวละโลกว่าๆเนี่ยแหละสามันใหญ่ซิครับ กำลังว่าเริ่มเอาเขียงมาก็ได้หั่นใส่อัน นี่แหละครับ พริกมื้อนี้ก็สิใส่เป็นลูกโดดไปครับ แล้วก็สิมีพริกป่น เป็นให้มันเผ็ดจักหน่อย อ่า นี่มันบ่ค่อยพร้อมปานใดครับ มันมาค่ำโพด กะว่ามื้อนี้สิแกงปลานิลตัวนี้ใส่ผักกาดครับเอ้ยผักผักกะหล่ำ กะหล่ำกะหล่ำปีนะครับ จัดไปครับรอติดตามกันไปเรื่อยๆก็ เป็นบรรยากาศครับ นอนตรงไหนตรงนะ เนี่ยนี่เต็นท์นอน อยู่กับ ท่านอบต.แล้วก็หุงข้าวฮ้อนๆนะครับ ตุละโอ้ข้าวฮ้อนๆเอาไว้นี่แล้วก็ให้มันหอม มีแก้วปลาแดกบอง ที่นอนผมครับ <laughs> สร้างร้อยไร ที่นอนผมผมนอนนี่ครับ อันนี้อันนี้ก็ กันหมอก มา ไป นอนนากินข้าวปลาครับมันนี่ เปลี่ยน รูปแบบเลย อันนี้ผมสิใส่เป็นลูกโดดไปก่อนครับ ส่วนเผ็ดก็สิใส่พริกป่นเอาครับ เขียงบ่มีครกกับบ่ทันมี มาคำครับ อ่ะรอติดตามกันไปเรื่อยๆครับ นะ
ร้อยหลายตัวน้อยตัวใหญ่เนี่ยยิ่งงานหมดเลยร้อยหลาย
ไปข้างหมอเขาครับ จัดไป ทางผ่านมาได้ครับลุกแห้งหด ดังเพื่อนดังไฟออกแต่ละน้อยน้อยนะครับ รอป่าก่อนแป๊บนึงครับ ครับ
ไปบ่ฮอดตีนตอน
ในเมื่อที่ฮ้อนปลาฮ้อนนี่ก็ พอพอแกง
เดี๋ยวที่ไปจัด
แม่น เฮาก็ จัดไปด้วย ก้อนแห้ง <laughs> ก้อนน้ำแห้ง
ดังแบบนี้เนี่ย ไอ้นิดหน่อยอยู่โลกออกหาแนวมาใส่ใหม่
ก้อนน้ำสีแห้งเขาก็จัดไปก่อนครับ โอ้ยเห็นตอป่ะเนี่ยเออเห็นง่าไหมป่ะเนี่ย ต้องเวิ้งนี่เด้
ฮอดตีนถูกพอดี
ยายมันของมึงนี่เด้อ
เนี่ยตัวนึง อีกตัวนึงเดี๋ยวไปแล้ว
อ่าหนึ่งสองสามจวดจัด
นะ ต้ม ปลามีตัวใหญ่
เอา เสียนนนคือเก่าละ ห้องน้ำว้าย เซอร์ไพรส์ ถือแล้วต่อ มันมันลี่อยู่ในอันนี้ก็ป้าทูบเฮาแล้วบ่ เหรอ น้องโอ้ยป้าทูบหลาย เฮ้ย
ประคอตัวน่ะเอาไหมเอา
เอาไปคุมเอาคุมไปไปก่อนไปก่อนโอ้ไปเอาตัวนั้นก่อน โอ้โอ้โอ้ ฮะ
ปลาดุกใหญ่เลย
เออ
โอ้ก็เปิดตีนแหเอาปลาดุก
เออ เออ
นี่แหละต้นต้มแซ่บ
อันนี้ละตัวต้มอ่ะ เออซ้ำหัวปอดมัน
แกง ห้าวมาเลยบัด ห้าวจอมมาเลยบัดนี้
หักคอ
พันไว้หั่นละพันไว้พันไว้เอาขึ้นมาเลย พันไว้เอาห้าวแหพร้อม
หักคอกันหักคอกัน
พันไว้อย่าให้มันออก
ทำใหม่งานนี้
นวดปลาดุกว่ะ
อืม บ่ได้แกงใส่ประกาศแล้วพี่น้องมาเนี่ย <laughs> ได้กินต้มสมคักๆนี่เราวันที่นี้
ต้มปลาดุก ตอนหน่อยๆนะ หน่อย
เอา หักคอรถเพียงหำ หักก็เดี๋ยว
เดี๋ยวสิว่าท่านล่องท่านล่องว่าปลาดุกจ่อย ปลาดุกโคก กลางเราหลายๆเด้อปลาดุก โอ้ยพันไว้ก็อยู่แล้วปะนั้น พันไว้หั่นละพันไว้หั่นละห้าวรถ
จัดไปครับ ให้น้องขอขึ้นมาก่อนครับเดี๋ยวชมกันข้างหน้านะครับ ครับเมื่อกี้นี้ก็ได้ปลาดุกมาตัวนึงครับว่านแหเพื่อเสียมาต้มแทนเปลี่ยนแผนครับไปแกงใส่ผักกาด ในแกงปลาดุกออกครับผม ติดตามกันไปเรื่อยๆครับผมพี่น้อง แต่ขอเฮ็ดปลาก่อนครับ เมื่อกี้นี้ผมก็เอาหัวปลาดุกไปใส่ไว้แล้วครับเพื่อให้มันสุกก่อน ส่วนตัวมันอยู่นี่ครับ อ้าว ฟดลุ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  ใส่ไปเลย น้ำขาวมันนี่ละ จัดไปครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดครบเบิด นะ รอเห็นเปื่อยครับ แล้วมาปรุงกันอีกรอบนึงใส่ผักใส่มี ทีมงานเพิ่งก็กินข้าวอยู่ครับ
โมงเจ็ดโมงเนี่ยครับ ว่าอยู่บ้านมันตื่นเจ็ดโมงอ่ะ
อืม
เจ็ดโมงครึ่ง
หกโมงว่าบ่กล้าว่าหัน
นี่ก็เป็นผักครับ
แจ้ง
เจ็ดโมง สี่
ใบกะเพราปลาแล้วก็ต้นหอมครับ ใส่สำนีพออันนี้ผมก็ปรุงไปเรียบร้อยแล้วรอซิมว่าที่แซ่บบ่แซ่บ จัดไปครับ กับแกล้มครับ อ่าเส้นมัด สดในพี่น้องมึงเนี่ย นี่เลยรสชาติ
ปลานิลใหญ่ที่สุดในหนองนี่แหละ
อันนี้นี่ เนี่ย
สุดยอดเลยพี่น้อง
เกือบดาดลิ้นเลย อืม
เชฟปืนสอย่าง
สมไปลุยเด้
โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ
จัดไปครับมา